สวัสดีจ้าลูอิสตอรี่จ้า ลูอิสตอรี่จ้า
เออจริง
อืม อันนี้ต้นต้นอะไรนะลืมลืมชื่อแล้ว อืม ลืมชื่อแล้ว ต้นวาสนาบ่ ต้นหยังก็พี่นางอันนี้นะ ต้นหยังก็คือ
อันนี้บอกซองเงินซอทอง
สองเงินสอทองเขาเป็นหมากเป็นดอกล่ะ สองเงินสอทองกระรอกกับสามโต นกกับสามโตสองโต ปุ่นน่ะนกหอยต้องแต่งอยู่ปุ่นน่ะโอ้ยแต่มันสูมีความสุขเนาะหอยต้องแต่ง <laughs>
อันนี้เงินทองเหรอเงินทองเรียวเหรอ
ตรงข้างล่างก็มีจะมีเต่าแล้วมีเห็ดเห็ดเห็ดอันนี้บ่เอาไปแกงบ่ บ่เห็ดไปแกงบ่พี่นาง อืมดอกงามคัก อืม เอาไปแกงเอาไปแกง อืม
เอ้ยไม่เปลี่ยนฮะ
อืม โอ้บ่เมื่อยบ่เมื่อยบ่ บ่เมื่อยดอกเป็นนักฟุตบอลเนาะ นักฟุตบอลเอาเอาเอาทีมชาติเลย
คนนี้สั่งลื้อ
ทำอะไรสมรสนะ
สั่งลื้อ
สั่งลื้อมันวะ สั่งลื้ออันนั้นเป็นช่างกลบ่ ช่างกลมันบ่หำ ฮะ ป้าต้นนี้คือต้นใหญ่แท้พี่น้องจ๋า ต้นใหญ่กันเนาะ ปัดที่โธต้นอีหยังวะนี่เนาะจำชื่อบ่ได้เด้พี่น้อง มันบังมันแตกไงคักเนาะ ก๊อกน้ำก็ อันนี้เบิดว่าใบใบอัน ไผผักอัน เอ่อ ผักอีเลิศเนาะบ้านเฮาเอิ้นผักอีเลิศเนาะ ภาษาไทยเอิ้นชะพูแม่นบ่พี่น้องอืม ใบชะพูของอร่อยใส่กับออมหอยเนาะพี่น้องเนาะหอยหอยจุบเนาะหอยจุบ อืม ดอกอะไร ใส่หอยจุบ ฮัลโหลเดินน่ะซื้อหยังก่อนนี่ลืมซื้อเพิ่น ซื้อหยังล่ะ ปุ่นหมูบาร์บีคิวเพิ่นบ่นี่ แล้วย่างเพิ่นบ่นี่ ปาทิโทเพิ่นคือย่างแบบนี้วะ นะไปไสมานี่ไปเที่ยวไสมาไปเที่ยวไสมาล่ะ หืม เที่ยงหน้าหน่อยเพิ่น <laughs> เพิ่นย้ายมาอยู่นี่ <laughs> บ่อนนั่งเล่นเพิ่นพี่น้อง นี่เด้บักหอยอยู่ในสานี่พี่น้องเอ้ย เพิ่นเอาต้นอันนั้นออก เพิ่นเอาต้นอ่า เชอรี่ออก โอ้ยมีไข่บักหอยเต็มเลยขาบขอบสาไหม นั่นพี่น้องไข่บักหอย ไข่บักหอยนี่เนาะ มันขึ้นมาไข่ หอยหลายอยู่หอยหลายอยู่ กระทกโลกก็อยู่สูงแท้ กระทกโลก ผักตบชวา ไปเบิ่งพาไปเบิ่งหมักแตงบัดพี่น้องจ๋า แนวอันดักปลาเพิ่นเนาะ เอิ้นอิหยังล่ะข้อยก็บ่รู้คือกัน เออผักก็ กำลังเป็นตากินพี่น้องกำลังเป็นตานึ่ง ผักผัก สลัดก็งามทันปีใหม่พอดีพี่น้องเอ้ย สลัดผักกาดขาว คะน้า อ่า ทันปีใหม่บักนาวก็อู้น้ำหลายคัก บักนาวต้นเดียวน้ำหลายใส่ลูกเดียวเปรี้ยวจ๊าดเลย ผักต้นหอมต้นหอมแบงหอมแบง เพิ่นเพิ่นถอนขาย ถอนขาย ถอนทีละครึ่งทีละครึ่งเพราะมันหลายมันแพร่ได้ น่ะพี่น้อง ร่มรื่นจามฝุ่นบักพร้าวก็ดกดกเนี่ยยังว่าได้กินบักพร้าวอยู่พี่น้อง ทางนี้ก็เป็นต้นสวนยางเนาะทางนั้นก็สวนยางพี่น้อง มะพร้าวน้ำหอมนะจ๊ะ มะพร้าวน้ำหอม ผักกาดเพิ่นก็ตัดหลายรอบแล้วพี่นะเอ้ยเอ้ยเอ้ยพี่น้องจ๋า ตัดแล้วมันขึ้นใหม่เนี่ยเอาไป มะพร้าวเดี๋ยวจะตัด สอยมะพร้าวมากินพี่น้อง กำลังอ่อนๆพอดีกินเลย อืม บ้านสวนจ้ะพี่น้อง เศรษฐกิจพอเพียงเขาเรียก ละมุดมะละมุดลำไย ละมุดก็ร่วงสิเบิดแล้วล่ะพี่น้องจ๋ามันมันมันบ่เหลือบ่หลายแล้ว เหลือจากกระรอกพี่น้องเหลือจากกระรอก กระรอกมากินนั้น สุกแล้วตัวนี่แต่ว่าบ่ค่อยมักปานใดมักละมุดนี่ มันหวาน หวานมันหวานโพดบ่ค่อยมักปานใดดอก ก็แซ่บอยู่หั่นล่ะแซ่บอยู่ แซ่บอยู่แต่ว่าหั้นบ่ค่อยมักกินปานใด ปลูกทุกอย่างนะคะ ต้นใหญ่มาก็ตัดออกต้นไอ้อินทผลัมก็ตัดออก เหลือแต่ต้นเล็กมัน อินทผลัม อืม ต้นบักฮุ่งรอดตายเพราะน้ำท่วมน้ำฝนตกปีมาหันนี่แหละพี่น้องมันยังพอรอดตายพอได้กินอยู่ ต้นบักฮุ่งก็ได้ นี่ พอได้กินพอได้กิน หืมบักฮุ่งอิหยังคือสีงามแต่พี่น้อง สีงามเนาะ ปฏิโท ลูอิสตอรี่พามาย่างเบิ่งสวนล่ะพี่น้องจ้าสวนน้องสาวเลยบ่แม่นสวนเจ้าของเด้พี่น้อง สวนน้องสาว ขนาดกำลังงาม สัตว์ดิ่งดิ่งขึ้น อากาศ ปุ่นเพิ่นพากันตัดมันสูงหลายค่ะเพิ่นตัดมันปีนต้องไปผสมนะ อ่าต้นอินทผลัม ยอดมันเอาไปแกงแล้ววะ ซุมปลูกใหม่ก็มีบักฮุ่งก็ได้ มะเขือก็บ่ทันได้ขึ้นปานใดยังเป็นเบี้ยอยู่ มะเขือมะพริก เพราะมันมันตายช่วงบางหันนี่ฝนเล็งๆบางหันนี่พี่น้อง มันตัดยอดมันไปกินแล้วบ่อินทผลัมเนี่ย ยอดไปแกงแล้ว บักม่วงอะดกหลาย เนี่ย มันสูงปีนขึ้นไปอันผสมพันธุ์มันนะตัวน่ะต้นมะเขือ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 เต็มไปหมดเป็นแผงกำลังปลูกพี่น้อง กำลังปลูกอันนี้ใหญ่ ต้นมะเขือต้นดอกกระเจียวนั่นต้นบ่ทันถึงหน้ามันดอกกระเจียวมะขามสุกมะขามส้ม บ้านสวนจ้ะพี่น้องจ้าบ้านสวนพูนน่ะแนวย่างเพิ่น ปัดทิโท แนวย่างบาร์บีคิวเพิ่นไหม อ้าว รับลมชมวิวนะพี่น้อง บรรยากาศยาม กี่โมงแล้วตอนนี้ ยามแลงบ่ ฝั่งทางโน้นก็จะเป็นสวน สวนยางด้วยพี่น้อง อืมสวนยางแล้วก็คอกวัว อืมพายางส้มสวน มะกอกพี่น้องมะกอกกระดกดกมะกอกน้ำ มากินหน่อยหน่อยมันตัว หน่อยหน่อยยำในแกนมันน้ำนะแซ่บหลาย พากันจอง ปลูกไม้ปลูกไม้ แบ่งออกอันนี้ผักกูดพี่น้องจ้า ผักกูดพอได้เก็บพอได้เล่มอยู่ดอก แต่ว่ามะกอกมะกอกน้ำนี่มันมักลูกน้อยอ่อนๆน่ะนะ แซ่บหลาย บักมี่บักโอ้เมียงบักมี่เนาะ พอได้เล่มกินอยู่ได้นี่ พอลูกน้อยๆมันนี่กินแซ่บตำ ตำเมียง ใส่มะเขือคืน รถอีหยังล่ะรถอีหยังเพิ่นมาล่ะ ฮะ ฮะ พอส พุทธแมนพอสเหรอ พอสอีหยังล่ะพี่นาง เพิ่นเพิ่นพากันเล่น อ๋อส่งของ พูนพูน <laughs> มันยามได้บาดนี่มันยามได้บาดนี่เห็นมันน่ะ <laughs> มันกินเป็นบัดแล้วมันนั่นมันสิยามมันติละบาดนี่ <laughs> เพิ่นได้กินแล้วเพิ่นสิยามได้บาดนี่ <laughs>